ทีนี้ตัดไปมุกดาหารหน่อยไปไกลเลยนะฮะ
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดถึงแอปพลิเคชันนี้ก่อนได้ไหม
ครับ
แต่ก่อนชื่อ Twitter
Twitter หรือเขาเป็น X
มันคิดดีไม่ได้เลยอะ
ไม่คือมันเราก็ยังติดเรียก Twitter กันอยู่นะนะก็แอปพลิเคชัน X เนี่ย
<laughs> อ่า ค่ะ
มีอะไรติดเทรนด์บ้างมีแฮชแท็กหนึ่งคุณผู้ชมแฮชแท็กร้านที่จุดจุดจุดที่สุดในมุกดาหาร
อืม คืออะไรอ่ะ
ร้านที่เฮีย
อ๋อเฮีย
ที่สุดในมุกดาหาร
โอ้ยทำไมขึ้นเยอะขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหเนี่ยนี่ปน่าจะไปไกลแล้วเนี่ยมีตั้งเกือบยี่สิบยี่เท่าไหร่สองหมื่นโพสต์แล้วอะ
อ่ะประมาณสองเกือบโอ้โหฮะ
ทะลุไปแล้วทะลุไปแล้วเพราะไอตอนแคปมาเนี่ยมันเช้าเช้าอ่ะพี่
ตอนนี้ทะลุแล้วนะ เออตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหม
สายๆอ่ะวันเนี้ยสองหมื่นกว่าโพสต์อ่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคะมีร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะอยู่ในจังหวัดมุกดาหารได้จ้างงานนักร้องหนุ่มคุณนุ๊กธนดลให้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านนี้เมื่อวันที่ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ่าแต่จู่ๆไม่รู้แอดมินร้านดังกล่าวคิดยังไงดันไปโพสต์ข้อความว่าถามจริงๆ เอฟ ซี นุ๊กธนดลเนี่ยมีจริงไหมโชว์ให้หน่อยครับ
เฮ้ย
เงียบมากเงียบสุดๆ
เฮ้ยไม่เราไม่แหมไม่น่าเซ็นเซอร์ชื่อร้านเลยคนเขาจะได้ไปดูกันเออเขาอยากรู้ไง
เออ
เออป่านนี้คงรู้กันหมดแล้วมั้ง
ไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้มั้งมันเป็นความจริงไม่มันเป็นความจริงที่เขาโพสต์ไงก็สามใช่
ไม่ ไม่ก็ช่วยเออ เหรอ เออเงียบสุดๆโอ้โห
คือ
คือคือถ้าจะมองว่าเป็นคำถามแบบบริสุทธิ์ใจได้ไหมถามแบบถามถามจริงๆอ่ะนุกนุกคือใคร
ไม่หรอกไม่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 อันเนี้ยน่าจะแบบเหมือนกับมีจริงไหมเนี่ยทำไมเงียบมากเลยไม่มีส่งเสียงเลยกรี๊ดกราดหรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะเอออาจจะออกพยายามแนวนั้นแต่ออกแบบพูดไม่เป็นอ่ะเหมือนแนวแซะมากกว่าว่าประมาณนุกอะดังหรือเปล่าเพราะนุกอะไม่ดังจะเอาคิวโชว์มาร้านทำไมถึงเงียบอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออก็เป็นไปได้
มีแฟนคลับเปล่า เออ อืม เอออ่ะทีนี้ ยังไม่จบนะโพสต์แชร์อันนี้ถ้ามองมุมบวกก็แชร์เพลงให้นะเขาแชร์เพลงใหม่ชื่อมีใจก็ฟอร์มาแต่แคปชั่นไปเขียนบอกว่าผลงานใหม่ล่าสัตว์โอ้โห
ค่ะ เอ้ยอีแอดมินคนนี้มันฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้โหร้านนี้นี่ผมอยากไปดูอ่ะ
อยากไปดูหน้าแอดมินใช่ไหม
เออ อยากไปดูหน้าแอดมินคือ
คือจ้างมาเนี่ยสามารถทำลายล้างร้านได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
เออนี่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 ระเบิดตัวเองเลยนะ
เออ
พลีชีพเลยนะอ่ะโพสต์อีกลงเพจอีกในทำนองที่ว่าต้องขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว ถ้าไม่ชอบเขาเนี่ยจะจ้างมาทำไมวะ
หรืออีกมุมนึงอ่ะทำเป็นเขาเรียกอะไร negative ประชาสัมพันธ์อ่ะแต่มันไม่เหมาะเลยอันนี้เสี่ยงไปโพสต์ต่อบอกต้องขอโทษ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 คือแกล้งสะกดคำว่าขอโทษผิด
เออ ผิดทุกตัวเนี่ย
เออ
ขอโทษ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 
คือแหม่
แล้วก็ลงลงลงว่า
สตอรี่
หายใจยังผิด
อืม
คือกวนประสาทอะเขียนเงี้ย
คือจะขอโทษเขายังไม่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 พิมพ์ให้ถูกอีกอะ
สรด อ่ะขอโทษผิดแล้วยังบอกสรดสะกดยังไง
เออ พฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานะครับแฟนคลับของนุกเป็นเราเราก็ขึ้นนะเรารักใครชอบใครก็โกรธแหละจริงๆไม่ใช่แค่แฟนคลับนะครับคนที่ได้เห็นนะก็โอ้โหรวมพลังกันออกมาปกป้องศิลปินที่รักแล้วก็เอ๊ะมันยังไงเข้าไปถล่มเพจอย่างหนักเรียกร้องให้นุกใช้กฎหมายจัดการดีไหม
อืม อ่ะจริง อืม
สุดท้ายกระแสแรงมากครับจนเพจต้องโพสต์ข้อความเป็นว่าทางร้านเนี่ยต้องขอโทษทางศิลปินและผู้จัดและ เอฟ ซี ด้วยนะครับด้วยความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยเฮ้ยโพสต์ซ้ำๆอย่างนี้ความผิดพลาดเหรอหรือตั้งใจ
อันนี้ตั้งใจ นี่
เออ
นี่สันน่ะเป็นสัน
สันดอน
สันดอน จริง
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะลบโพสต์ทั้งหมดด้วยครับวันนี้วันเดียวด้อมได้แสดงให้เห็นแล้วว่าหนึ่งวันจองเท่ากับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอะไรวะเนี่ย
หนึ่งวันจอง เดี๋ยวนะ นี่คือวิธีการกระตุ้นแบบกระตุ้นแฟนคลับ
กระตุ้นยอด
ให้คนไปซื้อบัตรเงี้ยเหรอ
เหรอ เออแล้วจะโพสต์คลิปขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งทางร้านมีแอดมินดูแลเพจแปดคนอาจตอบผิดพลาดอันนี้ไม่ได้ตอบนี่อันนี้โพสต์นะมีอารมณ์ผู้บริหารจะแจ้งแนวทางรับผิดชอบอีกครั้งก่อนจะระบุว่าเจ้าของร้านตอบเองเอานี้มาแล้วทีนี้เรื่องมาไกลแล้วคุณผู้ชมใครเห็นก็ต้องด่าคือคือทำผิดอะไรถึงต้องมาแซะกันหมายถึงว่าดาราเขาเนี่ยนะคือนุกเนี่ยทำผิดอะไร
อืม จริง ก็นั่นน่ะสิ แล้วล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ ร้านเนี้ยในมุกดาหารเนี่ยนะ
อืม
โพสต์จดหมายขอโทษและระบุว่าทางร้านไม่มีสิ่งใดจะแก้ตัวขอยอมรับความผิดทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น และต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงกับแฟนคลับทุกๆท่าน รวมทั้งคุณนุ๊กธนดลมาณที่นี้ด้วย
อ่ะอันนี้เป็นคำขอโทษ
หวังว่าแฟนคลับทุกๆท่าน รวมทั้งคุณนุ๊กธนดลจะรับคำขอโทษจากทางร้านในครั้งนี้นะคะ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าแคนเซิลงานกันแล้วด้วยนะ
โอ้เป็นผมผมก็ไม่ไปนะ
ดิฉันก็ไม่ไป ถ้าเกิดเราต้องก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่เรารู้ว่าคนเขาไม่ชอบเราอะนึกภาพออกใช่ไหมเออแอดมินไม่ชอบเราขนาดนี้คือเราเข้าใจว่ามันไม่มีมันไม่มีทางที่ทุกคนจะชอบเราได้หมดไง
เออ คือคือคือมันมีสองมุมนะมีผมว่าเป็นผมผมไปถ้าเป็นผมผมดังขนาดนี้นะผมไป
หนูไม่ไป
ผมไปผมแล้วคิดดูดิแฟนคลับที่ไปอ่ะ
แต่บุ๋มจะไปจะไปร้านอื่นเอางี้เข้าใจใช่ป่ะ
ไปนัดเจอกันหน้าร้านนี้
อะไรอย่างเงี้ยไป
แล้วไปปาร์ตี้กันอีกร้านหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องร้านนี้ด้วยไม่ต้องไปร้านนี้ให้มัน
อุ้ยเออไม่ไปเลย
ไม่ถ้าเป็นบุ๋มบุ๋มโดนอันนี้พูดในมุมบุ๋มนะ
เพราะเขาทำ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นุกนะ
ไม่ใช่นุกนะ
เออไม่ใช่นุก
นุกเขาอาจจะนิสัยดีกว่าบุ๋ม <laughs> เออแต่คือในถ้าเป็นบุ๋มอ่ะบุ๋มโดนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้ว่าที่เนี่ยมีคนที่ไม่ชอบเราซึ่งเราไปบังคับให้เขาเขาชอบเราทุกคนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้แต่เราเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแซะเราอ่ะทั้งทั้งที่จะจ้างงานเราไปอ่ะดังนั้นถ้าเจอขนาดนี้เนี่ยคำว่าขอโทษมันก็โอเคมันก็อีกอีกอีกเป็นสิ่งที่ต้องพึงกระทำอยู่แล้วแหละเพราะโดนขนาดนี้แต่เพียงแต่ว่าเราไม่เดินเข้าไปในบรรยากาศที่เป็นมาคุอย่างนั้นหรอก
<laughs> เออเอออ้าว จะไปทำไม เออเออ อืม มันก็ไม่สบายใจที่จะโชว์
มันไม่สบายใจแต่ถามว่าแฟนคลับที่รอเจอเราอ่ะมันมีอยู่แล้วถูกไหม
อืม
เออดังนั้นบุ๋มอ่ะก็จะรักแฟนคลับของบุ๋มไงบุ๋มก็จะไปเจอแฟนคลับก็อาจจะเป็นร้านอาหารร้านอื่นจบ
อีกมุมหนึ่งนะผมเดาเดาใจนะแฟนคลับนุกหรือถ้ามีเกิดเหตุการณ์นี้กับศิลปินด้อมของใครเนี่ย ผมว่าแฟนคลับไม่ได้เกี่ยวกับนุกนะแฟนคลับก็อาจจะไม่สบายใจที่เอาเงินทองไปใช้จ่ายในร้านนั้นหรือเปล่า
อืม ถูก
เฮ้ยฉันจะต้องสนับสนุนทำไม
เราก็ไม่ได้อยาก เราก็ไม่ได้อยากเอาตังค์ไปให้เขาคนที่นิสัยไม่ดี
เอออันนี้ถ้าพูดถึงถ้าจะพี่เจ้าของร้านมาขอโทษเองกับแอดมินพี่ผมว่าแอดมินยังอยู่ได้ไหมอะ
ไม่ควร
แปดคน
ไม่ควรแล้ว
<laughs> ทีมข่าวตกมันบันเทิงไม่รอช้านะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะต่อสายหาผู้จัดการส่วนตัวนุ๊กธนดลสอบถามเรื่องนี้หน่อยผู้จัดการนุกเผยว่าทราบเรื่องแล้วก็ไปสอบถามยังโบรกเกอร์ที่หางานให้ศิลปินทางแถบภาคอีสาน
ค่ะ
โบรกเกอร์คือพี่บุ๋มขยายความหน่อย
ก็คือเป็นคนที่แบบอาจจะเก่ง
เป็นเป็นเขตเขตเหรอ
อ่ะ เขา เขาอาจจะเก่งในพื้นที่ภาคอีสานตามร้านอาหารต่างๆ เขาก็จะแบบว่าติดต่อหาร้านหาศิลปินมาลงตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดต่อกันง่ายคือเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่า
อืม
อ่ะ วันนี้มามุกดาหารแล้วก็ต่อยโสธรไหม เพราะว่าจังหวัดใกล้กันหรือร้านใน ในจังหวัดเดียวกันจะได้วิ่งกันง่ายๆ
เดินสายอีสานไป
ใช่ใช่ คือนักร้องก็คุ้มไงวันหนึ่งสมมุติว่าร้องหัวค่ำ
สัปดาห์หน้าสายใต้
ร้องหัวค่ำอันนี้
เออ
อ่า ตอนเที่ยงคืนไปอันนี้มันก็สบายเขาด้วย
เออนะก็แจ้งโบกก็ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยนะปรากฏว่าร้านแจ้งโบรกเกอร์ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์ข้อความดังกล่าวลงเพจร้านอ้าวตกลงไม่รู้ว่าใครโพสต์
ก็มีบอกมีแปดคนแต่มันก็ต้องสืบได้อยู่แล้วไหมล่ะ
ไม่ไม่น่ายากนะอ่ะ
นั่นน่ะสิ แต่ทีนี้เขาแคนเซิลแล้วนะ
ซึ่ง สิ่งที่ อ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นให้แฟนคลับของนุกเกิดความไม่พอใจมากโดยเฉพาะข้อความที่ไม่เหมาะสมว่าที่แอดมินโพสต์คำว่าเพลงใหม่ล่าสัตว์และอีกหลายๆข้อความจนแฟนคลับได้ยกเลิกการจองไปดูโชว์ของนุกที่ร้านดังกล่าวแล้วโบรกเกอร์ตัดปัญหา
อืม ทาง ยกเลิกโชว์ตัวที่ร้านจังหวัดนี้ในมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ไม่มีนะแฟนคลับไม่ต้องไป
ไม่มีนะอ่า โบรกเกอร์ก็จะได้หาคิวโชว์ให้นุกใหม่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะโชว์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมอ่ะ แต่เป็นที่ขอนแก่นแทน
อ้าวแห่ไปขอนแก่น
อ่ะ แห่ไปขอนแก่นแทนนะลูกนะ
คือผมว่าแฟนคลับรู้อยู่แล้วแหละว่าไปร้านอะไรแฟนคลับเขาส่งข่าวกันไวยี่สิบสี่ไปขอนแก่นนะสรุปนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ร้านไหนเดี๋ยวตามกันต่อพรุ่งนี้เนี่ยผู้จัดการเองที่ได้คุยกับโบรกเกอร์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้นุกก็ทำงานปกติอ่ะใจต้องนิ่งเนี่ยนะงานแน่นทุกวันไม่ได้เครียดอะไรอ่ะ
โอ้มีเวลานอนก็บุญแล้วนุกอ่ะ
ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจและ support น้องตลอดด้วย
น่ะ
โอ้โห
โอ
ตาย้ วุ่นวายขายปลาช่อนกันไปหมดนะ
อ่ะ